สวัสดีครับมื้อนี้นะครับพามา
สวัสดีครับ สวัสดี
เบิ่งนะครับของคอกงัวนะครับพ่อเล็กนะครับ อยู่ที่
สำโรง
สำโรงนะครับ โคกสำโรง โคกสำโรงนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ อยู่หลังลานมันนะครับพ่อเนาะ
หลังนั่นมัน
นี่นะครับพ่อ
ห้วยปลาหมอ
บ้านห้วยปลาหมอเหรอครับพ่อ
เออ
อ๋อครับผม
ห้วยปลาหมอสุดสุดพเนียดเลย
ครับ เกือบฮอดพะเนียดนะครับ ฝนตกแห้งนะครับเมื่อคืน
มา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 
เป็นไงบ้างครับพ่อหลังจากถ่ายครั้งแรกไป
โอ้ยมีแล้วคนมาเต็มหมด
<laughs> ของถูกของดี หายากนะครับ พ่อแกเลี้ยงแบบอย่างดีเลยนะครับ
เขาบอกว่าไปดูใครก็ไม่เหมือนงัวพ่อเล็กพ่อเล็ก
ครับ
เปิดดูไหล คอก ก็ไม่เหมือนเลยว่ะ
พ่อเอาฝากไอ้ตะก้อนเนี่ยนะ
ฮะ
ฝากให้มันกินตะก้อน
เออมันแย่งกันเยอะมันไอ้ท้าย คอกเนี่ย
มีคนเข้ามาดูเยอะไหมครับพ่อ
โอ้ยมาแทบ มาเยอะ
ดังไปเลยนะครับ คอกพ่อเล็ก
ดังเออ
<laughs> อยู่ในกลางทุ่งนาเลยนะครับเนี่ย คนตามมาเยอะนะครับ
คนนู้นก็จะเอาคนนี้ก็จะเอา
ครับ ช่วงนี้คนหาซื้อเยอะนะครับ คนจะเลี้ยงวัวเยอะ
เออ
เป็นที่ต้องการเยอะนะครับ ราคาช่วงนี้ก็ขึ้นมา
แม่แหวก
สูงนะครับ
ออกไม่ได้อะประตูอย่างเงี้ย
มีตัวขายไหมพ่อ ยัง
ยังไม่มี
อ๋อ ยังไม่มี เพราะว่าขายไปก็หมดนะครับ
ขายหมดแล้ว
ถ้าขายก็หมดจริงๆนะครับ หมดก็ไม่รู้จะ พอไปหาซื้อใหม่เริ่มใหม่ก็ยากแล้วคราวนี้ มันไม่เหมือน อันนี้เป็น
เนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวนี้เขามาให้28เนี่ยบอกเขา
อ๋อ
เนี่ยตัวนี้
ครับ
มันท้องแล้วเนี่ยบอกว่าสงสารมัน
ครับ
ไม่ยังไม่ขายขายไม่ได้
28นะครับ ควายก็ประมาณ เอ้ย วัวก็2 ปีไหมพ่อ
หมด
ถึงไหม
2 ปี
น่าจะท้องแล้วนะ
ท้องแล้วท้องได้ 3-4 เดือนแล้วเนี่ย
ครับ
3 เดือนแล้ว 3-4 เดือนแล้วครับบอก
โอ้
มันท้องไว นี่ก็ท้องเนี่ย ครับเลย
อ๋อ วัวสาวรุ่นนะครับ
สาว
ก็ท้อง
เนี่ย
มีพ่อคุมฝูงก็สบายนะครับ โอ้ย ตัวนั้นเป็นสัตว์นี่หว่า ใช่ไหมครับ
ก็นั่นนะออกลูกไปที่หนูมายังไม่ออกลูกเลย
ครับ
มาก่อนยังไม่ออกเลยมาออกลูกแล้วนี่เป็นสัตว์อีกแล้วนะบอกได้ไหมปีละตัวไม่
มันต้องได้อย่างนี้แหละครับ ปีละตัวถึงจะคุ้มทุน
หนูปีท้ายปีเลย
ครับ เป็นสัตว์ไวนะครับ ได้ไว
ลูกมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะดิแต่มันนั่นน่ะลูกมันน่ะมันให้ตัวอื่นกินนมมากจังเลย
ครับ อ๋อ
แจ้งเป็นพวงเลยคอยตีเพื่อ
เอาแก้วเป็นทับ
เออก็บอกแล้วเห็นไหมเห็นไหม
<laughs>
ไม่เชื่อหนูก็ไม่มีใครเชื่อหรอกออกมาเนี่ยไปนี่แล้วเนี่ย ลูกไม่ได้กี่เดือนเนี่ย3 เดือน
3-4 เดือนนี้
3 เดือน
เป็นสัตว์อีกแล้วฮะ
4 เดือน
ฮะ
4 เดือนนี้แล้ว
เป็นโรคโควิดอะไร
<laughs> โควิด
ออกเนี่ย โควิดเนี่ยออกมาเนี่ย ไอ้ ผู้ฝางทางพี่ไปออกได้ยังไงเรา
ผู้นี่เป็นพ่อเปลี่ยนเนี่ยครับตั้งแต่ตอนนั้นหรือใช้ตัวเดิมอยู่
นี่ตัวนี้เปลี่ยนตอนที่หนูมา
อ๋อครับ เป็นได้มาจากทางไหนครับพ่อพันธุ์
พอพันธุ์นี้ของไอ้ ศูนย์อะไรก่อน ธรรมยากลางอ่ะ
อ๋อลำพญากลาง เป็นบรามันสายเก่า
สายเก่า
นะ ครับ สายกลมนะครับเรียกสายกลม เท่าไหร่ครับพ่อซื้อมาเท่าไหร่ครับ50,000
55,000
55,000นะครับ
55,000
ก็โอเคนะครับเอามาพัฒนา ลูกก็สวยนะครับ
ลูกมันยังไม่ได้เลยสินี่มันลูกของนี่รัก
นะ ตัวเดิม
ลูกของตัวเดิมอ่ะ
อ๋อ
ดูดิมาดูลูกของที่ขายไปเนี่ยมาดูมันเนี่ยให้ดู
สายบรามันไม่ต้องห่วงนะครับลูก
นั่นน่ะ นู่นดู
เนื้อหนังอยู่แล้ว
นู่นตัวนั้นน่ะตัวที่กินนมกำลังกินนมถ่ายดูเลย
นู่นแหละนะครับ
แล้วเนี่ยไล่ตัวผู้มาเนี่ยตัวผู้นี่
ไหนตัวไหนพ่อ
อ๋อเนี่ย
ตัวผู้น้อยๆนี่ต้องไปดูใกล้ๆถ่ายใกล้ๆว่ามันเปื้อนเนาะ
นะครับ ตัวเล็กเปื้อนไม่ต้องเข้าก็ได้
ไม่เป็นไร
<laughs>
คนไม่คน
ไม่ต้องเข้าก็ได้ครับเปื้อนเลอะ
เข้าไปมันยังเนี่ยสวยจังเลยเนี่ย ลูกตัวเก่าเนี่ย
อ๋อ โอ้หนังหนาดีนะครับนู่นนะครับ ตัวเล็กๆที่อยู่กลางจอนะครับ เหลี่ยมตัวดีนะครับ เหลี่ยมตัว หน้าสวยนะครับกระโหลกสวย สันหลังก็ดีนะครับแผ่นหลังดีนะครับกว้างดี
แผ่นหลังกว้าง
แผ่นหลังกว้างดีนะครับท้าย
พ่อใหม่มันไม่กว้างเหมือนพ่อเก่า
หนังดีนะครับหนังดี
แต่ถ่ายตัวนั้นเห็นนะกำลังกินนมนะตัวเมียนะเห็นตูดนั่นน่ะ
อ๋อครับ
อ่านปึ๊กเลยไหมหนาปึ๊กเลยไหม
วัว
วัว
รุ่นลูกๆที่นี่ อ้วนนะครับ ก็เกี่ยวกับพันธุกรรมนะพ่อนะ
ทัดนะ
พันธุกรรมทางพ่อด้วยนะครับ แล้วก็น้ำนมนะครับ มันจะอ้วนแน่นเลยนะครับ
ไม่ต้องกินอาหารอย่างเขาที่ออก
ครับ
<laughs> มันเรียกซ้ำ
ก็ ช่วงนี้มีฟางไหมพ่อเสริมฟาง
มีแต่ไม่ได้เสริมไม่ได้อะไร
อ๋อ ฝนตก
ยาเยอะ
ยามันดี
หญ้าดีนะครับช่วงนี้ฝนตก
ยาเยอะช่วงเนี้ย
<laughs> ฝนตก <coughs> ตลาดพะเนียดเขาเปิดไหมครับพ่อวันนี้ วันอังคาร
เรียกได้ว่า
วันอังคารกับวัน
เสาร์
เสาร์2 วัน
อ๋อวันนี้ก็น่าจะมีอยู่
วันนี้มีเป็นแต่มันก็ส่วนน้อยวันเนี้ย
ฝนตกอะนะครับ
ใช่
สายๆด้วย ต้องสาย
เปิดสายหน่อยหนึ่ง อันเนี้ย
นี่
ถ้าวันเสาร์อ่ะจะเยอะ
ๆนู่นนะครับ
ถ่ายตัวนี้ก็นี่
อ๋อนี่มาแล้วนะครับ
ถ่ายท้องด้วยถ่ายท้องด้วย
เธอนะถ่าย
ถ่ายท้องเนี่ย
อ้วนปึ๊กเนี่ย
ถ่ายท้อง เนี่ยถ่ายท้องมันเนี่ย
ลึงแน่นดีจัง
อ๋อ
ลึงมันแน่นดีจังเลยนะ
ครับ
นี่เดี๋ยว
ตัวผู้นะครับ
ตัวผู้เนี่ย
ก็การเลือกนะครับ ต้องหาพ่อพันธุ์ที่ส่งลูกดีๆนะครับ แล้วก็ถ้าดูผลงานก็ต้องดูที่ สะดือดูลึงนะครับ ไม่ยานเกินไปนะครับ สะดือยานก็ไม่ดีนะครับ สะดือยาว นี่นะครับ สะดือต้องได้อย่างนี้นะครับนี่โตมาจะสวยนะครับ แล้วก็ดูเรื่องเนื้อหนังนะครับ เรื่อง
แค่หลัง
แข้งขานะครับ
แค่หลังดีจัง
แค่หลัง บั้นท้ายนะครับ การส่งลูก เพราะว่าเราไปสายเนื้อนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้ก็สายเนื้ออยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวเมียก็นะครับ ดูตัวข้างหลังตัวเล็กเมื่อกี้นะครับ หนานะครับ
มันน่ากำลังกินนมอะมันหนาทุกตัวตีนั้นมันแม่มันไม่ให้ตัวอื่นกินนมอย่างหมูเนี่ยเขาให้กินนมมัน
ครับ ครับ
กำลังตีก่อนมาไม่มันจ่อยใช่ไหม
นี่นะครับ ครับ
ตีตอนจ่อยเนี่ยมันกำลังกินนมได้อะไรเพื่อนกินหญ้าได้อ้วนเห็นไหมน่ะ
ครับนี่ดูลำตัวนะครับ ยาวแข้งขายาวนะครับลำตัวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ เส้นหลังตรงนะครับ กว้าง
แข้งขาตรง
ครับ แข้งขาตรงเล็บกีบ
แข้งขาตรง
สำคัญต้องดูกีบนะกีบตรงนะครับ อย่า
กีบทางด้วยของพ่อไม่ทีอย่างเขา
ครับ
พ่อกีบทางเลยละ
ครับ
พ่อมันกีบทาง ก็เลยเธอไม่กีบ
เหลือกี่ตัวนะครับพ่อ
เหลือ60 กว่าตัว
60 กว่าตัวนะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตถ่าย
มันออกใหม่เยอะ
ครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับ
ออกใหม่เยอะเลยเนี่ยออกใหม่เยอะเนี่ยรุ่นเนี้ยที่เขาไปเนี่ยไม่ขายเนี่ยรุ่นเนี้ย
นี่นะครับ ครับ
เนี่ยไม่ขายเนี่ย
อ๋อ โอ้
เอาไปแล้วเนี่ย
เยอะ ครับ
16,000
อ๋อ ตัวเท่านี้นะครับ
16,000เนี่ย
เดี๋ยวนี้มันขยับขึ้นมาแพงนะ ผมไปฝูงแถว ฝั่งเขาแหลม เขาลินแล ฝั่งนู้นก็เท่านี้แหละครับ 15,000 16,000
เนี่ย
มันไม่มีวัวจะขายแล้ว
ไม่มีงัวจะขาย
ออกไม่ทัน แย่งกันซื้อ
ไอ้ตัวผู้
ครับ ตัวผู้นะครับ 3-4 เดือน
3-4 เดือน
3-4 เดือนก็แย่งกันซื้อแล้วนะครับ
แต่ดูตัวเนี่ยใครเห็นมากเอาโหเนี่ยนี่จะไว้ทำพ่อพันธุ์ตวง จะได้พ่อมันขายไป
ครับ
พ่อมันสูงดีมันได้สูงด้วยได้ช่วง เตี้ยเตี้ย
ก็แย่งกันซื้อ พ่อค้าเข้าบ่อยนะครับ วัวขุนขาดตลาดช่วงเนี้ย
ทั้งโทรมาทั้งเข้ามาทั้งโอ้ย เมื่อวานก็เข้าวันนี้ยังไม่มาเลยเนี่ยมาเปล่า
อ๋อ เมื่อวานมาจากทางไหนพ่อ
มาจากคมโลงอะไร
อ๋อ เดี๋ยวผมเก็บตังค์ได้เดี๋ยวผมมาขอแบ่งสัก
มีไหม
2-3 ตัว
มี
<laughs> ไปทำแม่พันธุ์
ไอ้เขาจึงจะมา นี่ไงตัว ตัวน่ะไอตัวที่เป็นสัตว์น่ะเขาให้หมื่น 40,000 ลูก
ครับ
พ่อจะเอา45,000เขาให้40,000
อ๋อ แม่ลูกเหรอครับ
แม่ลูกอ่ะ พ่อบอกว่ามันเขาแย่งกินนม
อ๋อ ครับ
จะเอาออกไปถ้ามันกินนม สมบูรณ์มันก็ใหญ่ไวที่มันไม่หวงเขาอ่ะ
อ๋อมีลูกตัวอื่นกินนมด้วย
เออโอ้โหไปสิบสิบคนแย่งกันเนี่ยหมูรุ่นๆอย่างนี้กิน
<laughs>
เป็นพวนเลยล่ะ
โอ้แสดงว่าใจดี
มันใจดี
กินหลายตัวจัด
วัวอย่างเงี้ยน่าเลี้ยงครับเพราะว่ามันใจดีเชื่อง
ใจดีจัด
นี่เดี๋ยวนะขี่
อะไรก็ที่ถ่ายรูป
อ่ะ
ครับ
ขี่ได้ด้วย
สวยๆนะครับ
เอา
เอาถ่ายสิ
เอานี่มา
อ่ะขึ้นได้อะ
อ่ะเดี๋ยว
โอ้โหเชื่องอะ แสดงว่ามาประจำนะมาเลี้ยงประจำ ขี่ยากนะครับวัวเนี่ยส่วนมากจะขี่ไม่ค่อยเห็นขี่เหมือนควาย แต่ขี่ยากนะครับต้องขี่ตัวเชื่องๆเท่านั้น
มาลูก
ดูนะครับเพราะมันจะวิ่งนะครับ
เกาหลังที่เกาหนกไว้เกาหนกไว้
ดีเนี่ยเออ
ตัวกินนมก็ขี่ได้ทุกพ่อใหญ่มากขี่ได้ที่ขายไปอ่ะขี่
ครับ
ขี่ได้ทุก
ได้
อ๋อ
ตัว
ขี่เดินไปเลี้ยงมาเด็กไม่ขี่เลี้ยงเดินเดิน
แสดงว่าความคุ้นเคยนะครับ เชื่อง
มันเชื่อง
หาดูยากนะวัวขี่ได้เนี่ย <laughs> เพราะว่าวัวนี่ขึ้น
ตัวไอ้ตัวใหญ่ที่ชื่อไอ้สามไอ้สามก็ขี่ได้เขาลักไปหมดแล้วเขาลักไปเลย
ครับ มันเชื่องเกิน
เชื่องเกินอ่ะเขาลักเลยลักคืนอ่ะ
เออ
<laughs> ขนาดไม่ได้สนสะพายนะครับเนี่ย
เนี่ย
ขี่ได้ทุกตัว
<laughs> แสดงว่าเจ้าของดูแลเล่นทุกวัน
มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันก็เชื่องมันเชื่องเอง
ความผูกพัน มันเป็นวัวแบบอยู่กับเรามาตั้งนานตั้งแต่เราเก่าอะนะครับ
เออ
ไม่ใช่ซื้อเข้ามาแล้วก็ขายไปนะครับ เลี้ยงเป็นอาชีพนะครับอย่างนี้
เด็กอาชีพที่ก่อนงัวพ่อเขามีตั้ง200 กว่าตัวนู่น
อ๋อเขาแบ่งให้อะครับ
ไม่แบ่งนะเขาแบ่งให้น้องชายแล้วก็เรียกว่าเลี้ยงพระวะเอาเอง
ครับ ยึดเป็นอาชีพได้สบายใช่ไหมพ่อ
สบาย
เลี้ยงครอบครัว พ่อได้ทำงานเสริมอะไรไหมครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแล้ว
อ๋อเลี้ยงวัวอย่างเดียว
ไม่มีเวลา ไม่เลี้ยงวัวอย่างเดียว
ดีกว่าทำนาไหมพ่อ
โอ้ยดีกว่าเยอะแยะ
<laughs>
แต่มันเรามันอาชีพทำน้ำก็ต้องทำไปเนี่ย
ทำไว้กินนะครับ
ทำไว้กิน
นุ่นดูคุณแม่นะครับ คุณแม่เล็ก พ่อปล่อยกี่โมงครับพ่อ
ประมาณที่ก็5 โมง
ครับ
5 โมง 4 โมงอย่างต่ำก็4 โมง 4 โมงครึ่ง5 โมง 5 โมง
อ๋อถ้าปล่อยเช้าก็เดิน <laughs> เดินอย่างเดียว
ไปเช้าก็เดินเข้าก็3 โมง
ครับ อ๋อสายก็เข้าคอกเหมือนเดิม
มันยังไงก็เข้ามัน3 โมงต้องได้เข้าคอกมันถ้าไม่เข้ามันวิ่งตื่นมาหมดเลย
อ๋อ
ตื่น
ถ้าปล่อยเช้าก็เข้าเช้าหน่อย
ปล่อยเช้าก็เข้าปล่อยสายก็เข้าอย่างเก่า
ใช่ไหมครับ
มันไม่อยู่จะให้มันกินถึง6 โมงมันก็ไม่กิน ไม่กิน
ครับ
ไม่กินใกล้ๆก็ไม่กินเข้าลืม
ถึงเวลานะครับถึงเวลาประจำมันรู้เวลานะครับพวกนี้
ถึงเวลา รู้เวลาเข้าเลยไม่ต้อง
วัวนี่รู้เวลานะครับเวลาเข้าคอกเวลาไหนนะครับคอกทางไหนกินเสร็จก็หันหน้ากลับคอกแล้ว
กักก็มาอยู่กักอย่าตื่นขึ้นพัก
ครับ
เมื่อวานกักก็ให้กินได้ดีๆเลยวิ่งเข้ามาโอ้โห วิ่งเข้าก็พอดีเข้าเขากำลังหวานใหม่ด้วย
ครับ แล้วก็เลี้ยงเฉพาะที่ของเราใช่ไหมครับตรงนี้
ก็ไล่ไปนู่นน่ะตามคันคลองไปน่ะ
อ๋อออกไปเลี้ยง โอ้ช่วงนี้ก็หญ้าเยอะ
อย่าเยอะแต่มันกำลัง
ระวังข้าวด้วย
ระวังเข้าด้วยกำลังตอนนี้ก็ไปสียากๆหน่อยละ
ครับครับ
พอเขาทำไร่ทำนา ตรงนี้
ไปเดี๋ยวผม
ตื่นอย่างเดียว ตรงเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวไปถ่ายพ่อพันธุ์ให้ดูนะครับอยู่ฝั่งนู้น
เอาละเดี๋ยวผมไล่มาใกล้ๆให้
ปีหน้าลูก
โอ้สวยนะครับเนี่ย
ฮะ
หาอย่างนี้ก็สัก10แม่ก็อยู่ได้แล้วนะครับ
10 แม่ไม่ต้องเลี้ยงมาก10แม่
ครับ
ปีละ200,000 200,000
โอ้10แม่นี่คิดอะไร200,000ใช่ไหมครับ
200,000เลยลูกตีถ้าครบปีเนี่ยลูกจะได้ตัว20,000น่ะ
อ๋อโอ้อย่างดีเลยนะ เลี้ยงแบบคิดง่ายๆเลยไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปหวังคาด
คิดง่าย แค่เราจะคิดเอาแค่ครบปีนะลูกมันจะได้ละ20,000 20,000 20,000 กว่าซ้ำอีก
ครับ
แต่เป็นตัว
ถ้าพ่อดีๆ
พ่อดี
ถ้าเป็นตัวเมียก็20,000กว่า
ปีนึงจึงได้ต้องได้แล้วให้มันครบปีแล้วก็ต้องได้แล้ว20,000
อ๋อ ครับ แม่พันธุ์
แค่ 6-7 เดือนยัง5-6 เดือนยัง16,000 17,000แล้วอ่ะ
ครับ ออกมาแล้วนะพ่อพันธุ์นี่ สายลำพญากลางนะครับ พ่อบามั่นนะครับ เลือดร้อยไหมพ่อ
เลือดร้อย
เลือดร้อยนะครับ สายเก่าสายแก่นะครับดู สวยๆนะครับ <coughs> ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณครับ นะ ก็จะแฉะหน่อยนะครับฝนตกหนัก ไอตัวนี้ออกลูกยังพ่อเนี่ยหัวโล้นตอนนั้นน่ะที่ผมมาดูเนี่ยสีแดงเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลาย
มันเพิ่ง เนี่ยลูกไอ้ตัวนี้เนี่ย
ๆครับ
ไอ้เนี่ยทับ
อ๋อลูกพ่อตัวนี้เลย พ่อนี้นะครับรอลุ้นนะครับ
ตอนเลี้ยงค่อยขี่ ตอนเอาออกไปเลี้ยงอ่ะ
ฝั่งตรงข้ามนี่คอกใครครับพ่อผมเห็นอยู่เนี่ย
นี่เนี่ยคอกไอ้ข้างบ้านไอ้ผู้ใหญ่แจ้งไง
อ๋อเห็นเขาปล่อยไว้ไม่เห็นเจ้าของ
เขาซื้อขายไงพวกนี้เขาซื้อขาย
อ๋อซื้อมาขายไป
ของใคร
เกี่ยวของ
ของไอ้อ้างอ่ะ
ของอ่าง
ของอ้างก็เยอะซื
มาซื้อขาย้
อเมื่อวานนี้อีกมั้ง
ซื้
เต็มเลย
อมาขาย ซื้อมาขายใครก็มานั่น